เกิดมา ห้าสิบสาม ปีเพิ่งเคยเจอ สุนารีพ้อหมดกัน น้ำท่วมนาข้าวหนัก ไร่สวนจมกว่า แปดสิบ ไร่ จากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ ฝนตกหนักข้ามวันข้ามคืน มวลน้ำไหลทะลักท่วมบ้านเรือนไร่นาของชาวบ้านพื้นที่หลายจังหวัด รวมทั้งพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราช บ้านเกิดนักร้องลูกทุ่งคนดัง สุนารีราชสีมา ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปสถานการณ์น้ำท่วม บ้านทำนบพัฒนา อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา นาข้าวจมน้ำเสียหาย รวมทั้งพื้นที่ไร่นาและสวนจมกว่า แปดสิบ ไร่ ที่ทำเอาเจ้าตัวอยากจะร้องไห้ กุมขมับตัดพ้อหมดกันเลยทีเดียว นักร้องลูกทุ่งคนโคราช บอกตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว เพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิต น้ำท่วมเสียหายหนัก ท่วมข้าวกำลังอุ้มท้องอ่อน หมดกันทั้งไร่ ทั้งนา ทั้งสวน แปดสิบ กว่าไร่ จบกัน เห็นแล้วนึกถึงคำสุภาษิต น้ำมาอย่าเข็นครกขึ้นภูเขา ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ